ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพอลอบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าจากคำบรรยายของเขาไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวไม่เป็นกลางเมื่อเขากล่าวจบทุกคนก็ประทับใจแม้แต่หลงชูที่จู้จี้จุกจิกก็ยังพูดไม่ออกเทียนจี้เยเว่ตรวจดูฝูงชนสิ่งที่เจ้าชายพูดเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ คุณมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือไม่ผู้ชมส่ายหัวฝูงชนที่นำเสนอยังคงอยู่ในความมืดเกี่ยวกับวาระซ่อนเร้นแต่ตอนนี้พวกเขาได้ยินสิ่งที่หลงเจียหลัวพูดแล้วพวกเขาคงจะส่ายหัวลึกๆภายในใจ อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงการหยอกล้อแบบเด็กๆแม้แต่นักบุญเทียนเหวินก็เริ่มจริงจังขึ้นเล็กน้อยเธอยังสงสัยด้วยซ้ำว่าจุดประสงค์ของการเริ่มต้นการต่อสู้คืออะไร แต่พวกเขาไม่เห็นด้วยกับกูชีจิ๋วเพราะคำกล่าวอ้างของเธอไม่ตรงกับของนักบุญเทียนเหวินโดยบอกว่าเทคนิคการรักษาของเธอแย่มากและสงสัยว่าเธอเป็นคนหลอกลวงกูชีชีมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่เสมอ ดังนั้นจึงมีผู้คนในหมู่ฝูงชนที่จำเธอได้ โดยรู้ว่าเธอคือนักบุญเทียนเหวินตัวจริง เกี่ยวกับความชำนาญของเทคนิคการรักษาของเธอผู้ชมไม่สงสัยเลยเนื่องจากเทคนิคการรักษาของเธอได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษองค์เทียนเหวินซึ่งเป็นเพียงไม่กี่คนทั่วทั้งแผ่นดินแพทย์ที่ดีที่สุดทุกคนจากแต่ละประเทศที่มาหาเธอจะต้องให้เกียรติเธอด้วยฉายานักบุญและบางคนถึงกับเรียกเธอว่าอาจารย์ เว้นแต่กูชีจิ๋วจะพิสูจน์ได้ว่าเทคนิคการรักษาของกูชีชีนั้นแย่มากเธอจะไม่สามารถชนะคดีได้หญิงสาวคนนี้คิดอะไรบางอย่างที่สามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้อย่างไรดูเหมือนว่าลิ้นของเธอจะถูกตัดออกผู้ชมมองไปที่กูชีจิ๋วด้วยความรู้สึกสงสาร เด็กคนนั้นโชคร้ายอยู่แล้วพวกเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเลวร้ายไปกว่านี้ผู้ชมบางคนมองไปที่กูชีชีมีความรู้สึกไม่เห็นด้วยรู้สึกว่าคดีนี้เกินจริงเทียนจี้เย่ว์หันมาจ้องมองที่กูชีจิ๋วด้วยสายตาเย็นชาคู่หนึ่งคุณแน่ใจหรือว่าคุณจะเดิมพันรอบนี้ เนื่องจากฉันอยู่ที่นี่ในฐานะผู้พิพากษาโดยธรรมชาติแล้วฉันก็จะตัดสินด้วยตัวเองคำพูดสองสามคำสุดท้ายดังขึ้นเย็น กูเชียเทียนรู้สึกประหม่าเขาเป็นห่วงลูกสาวของเขาอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินสิ่งที่เทียนจี้เย่ว์พูดเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงยันตัวเองและพูดว่ารัฐมนตรี นี่เป็นคำพูดของเด็กไม่เป็นไรที่จะไม่พนันกับมัน ฉันเดิมพันกูชีจิ๋วพูดอย่างใจเย็นขัดจังหวะสิ่งที่กูเชียเทียนพูดเสี่ยวจิ๋วกูเชียนเทียนเริ่มกังวลเหงื่อไหลหยดลงมาจากหน้าผากของเขาการจ้องมองของเทียนจี้เย่ว์หยุดที่กูชีจิ๋วครู่หนึ่งและเดินออกไปอย่างไร้อารมณ์ก่อนที่จะมองไปที่กูชีชีแล้วคุณล่ะ ใบหน้าของกูชีชีดูเย็นชาเธอพูดอย่างเย็นชาว่าฉันไม่ต้องการโต้เถียงกับเธอแต่เธอกำลังทำให้ชื่อเสียงของนักบุญเสื่อมเสียการทำให้ชื่อของฉันเสื่อมเสียก็เท่ากับทำให้อาจารย์และบรรพบุรุษทุกคนเสื่อมเสียนี่เป็นสิ่งที่ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ไม่จำเป็นต้องพูดต่อไปเซ็นคุณพนันกับหญิงสาวคนนี้หรือไม่เทียนจี้เย่ว์ตัดเธอออกเสียงของเขาชัดเจนและสงบซ้ำซากจำเจแต่กูชีชีสามารถรู้สึกถึงคำใบ้ของการเสียดสีจากรัฐมนตรี เมื่อเผชิญหน้ากับรัฐมนตรีกูชีชีรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแท้ริมฝีปากของเธอตาของเธอสแกนกูซีจิ๋วและพูดด้วยความไม่พอใจ ในที่สุดก็ถอยหลังหนึ่งก้าวเห็นว่าเธอยังเด็กถ้าเธอจะโก่งหางสิบแปดครั้งและตบตัวเองหนึ่งร้อยครั้งแล้วพูดว่าฉันผิดหนึ่งร้อยครั้งครั้งนี้ฉันอาจจะยกโทษให้เธอได้ เงื่อนไขของเธอเลวร้ายแต่ก็ดีกว่าเงื่อนไขการเดิมพันมากผู้ชมไม่สามารถช่วยตัวเองได้แต่มองไปที่กู่ชีจิ๋วกู่เชียนเทียนก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะยอมรับการลงโทษในนามของลูกสาวของเขา ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพอลอบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบ กู่เทียนเฉาที่ยืนอยู่ข้างเขากำลังยุ่งอยู่กับการดึงพ่อของเขากลับมาท่านพ่อคดีได้คืบหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วน้องสาวชีจิ๋วคงจะถอยออกมาตอนนี้คงไม่ดีแม้ว่าเธอจะแพ้แต่เธอก็ควรจะแพ้อย่างมีเกียรติมันคือทางเดียวที่นางจะมีชีวิตอยู่เพื่อสกุลได้ ลูกชายคนนี้ชั่วร้ายเขายังคงพยายามประณามเธอแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากกูเชียเทียนระเบิดเขาโกรธมากจนรู้สึกเหมือนจะเตะเขาทันทีไอ้สารเลวหุบปากไม่มีใครจะบอกว่าคุณเป็นใบ้ถ้าคุณเงียบ นี่เป็นครั้งแรกที่กูเทียนเฉาถูกดุด่าว่าไร้กาจนับประสาอะไรต่อหน้าสาธารณชนใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเขากล่าวว่าฉันเป็นคนเดียวที่กังวลสำหรับชื่อตระกูลกูเชียเทียนตัดบทเขาก่อนที่เขาจะพูดจบเพื่อชื่อเสียงของครอบครัวคุณจะทำลายน้องสาวของคุณให้สิ้นซาก กูเทียนเฉาหมดคำพูดและพูดว่าฉันไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นและไม่กล้าพูดอะไรอีกใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นบูดบึ้งขณะที่เขาเดินกลับไปกูเชียเทียนเศร้าใจเขาคิดเสมอว่าลูกชายของเขาดีที่สุดมีคุณธรรมและมีพรสวรรค์แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น เด็กทุกคนเคารพเขาแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็พยายามที่จะตั้งน้องสาวของพวกเขาในวันที่เขาไม่อยู่ลูกสาวถูกปฏิบัติอย่างเลวร้ายเขาเริ่มรู้สึกผิดขณะที่เลือดของเขาเริ่มเดือดเขาหายใจเข้าลึกๆและก้าวไปข้างหน้านักบุญที่เคารพของฉันฉันจะยอมรับการลงโทษในนามของลูกสาวของฉัน เพื่อช่วยชีวิตลูกของเขาเขายอมทิ้งศักดิ์ศรีของเขากูชีชีตาเป็นประกายนายพลกูคุณกำลังบอกว่าคุณจะยอมรับการลงโทษทั้งหมดที่ฉันเพิ่งพูดไปถูกตัง กูชีชีสามารถเห็นได้ว่าจะยิ้มที่มุมปากของเธออย่างไรก็ตามรอยยิ้มของเธอไม่ได้สะท้อนถึงการประชดประชันเธอพูดอย่างสุภาพว่าฉันควรให้นายพลกูเป็นตัวแทนลูกสาวของเธอแต่ลูกสาวของคุณกำลังถูกลงโทษหากเธอไม่ถูกลงโทษเธอจะไม่มีทางรู้ว่าขีดจำกัดอยู่ที่ใดอย่างไรก็ตาม เมื่อเธอกำลังจะเปลี่ยนเรื่องกูชีจิ๋วก็พูดเรียบๆว่าฉันบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องมีใครมาลงโทษแทนฉันความรู้ทางการแพทย์ของนักบุญเทียนเหวินนี้แย่มากผู้ชมเงียบลงใบหน้ากูชีชีเปลี่ยนเป็นสีเขียวนายพลกูไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วการเดิมพันนี้ต้องดำเนินต่อไป กูเชียเทียนรู้สึกเศร้าใจเสี่ยวจิ๋วกูชีจิ๋วมองไปที่เขาพ่อ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรไม่ต้องกังวลในที่สุดเด็กคนนี้ก็เรียกเขาว่าพ่อแม้ว่าจะไม่ใกล้เคียงกับพ่อแต่ก็ดีกว่าเรียกเขาว่านายพล เลือดของกูเชียนเทียนเริ่มเดือดอีกครั้งเขามองไปที่ลูกสาวของเขาที่ยืนอยู่ตรงนั้นศีรษะของเธอดูเล็กแต่จิตวิญญาณของเธอแข็งแกร่งดวงตาที่สงบนิ่งคู่หนึ่งและรอยยิ้มเล็กน้อยดูเหมือนว่าเธอจะคิดทุกอย่างออกแล้ว หัวใจของเขาสั่นไหวนึกถึงการกระทำของเธอในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ไม่เคยสู้รบโดยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนและบางทีเธออาจจะมั่นใจในเรื่องนี้จริงๆในที่สุดหัวใจที่กระวนกระวายของเขาก็เริ่มสงบลงเขาหายใจเข้าลึกๆเอาล่ะซีจิ๋วฉันเชื่อในตัวคุณ เทียนจี้เย่มองไปที่กูชีจิ๋วแต่เธอไม่ได้พูดอะไรและยังคงบันทึกลงในเอกสารก่อนที่จะแสดงให้ทั้งสามคนที่กำลังเดิมพันรัฐมนตรีเขียนบทความอย่างคล่องแคล่วทุกจังหวะมีแรงเพียงพอกระแสน้ำสงบนิ่งราวกับน้ำในแม่น้ำเนื้อหาเรียบง่ายชัดเจนและเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งสามคนไม่ได้คัดค้านและเซ็นชื่อ เทียนจี้เย่ชี้ไปที่แผ่นกระดาษด้วยนิ้วของเขาและเคาะเบาๆตอนนี้เราจะเริ่มกันก่อนที่เทียนจี้เย่จะเริ่มคดีในศาลมีการวางกฎสยาไว้บนโต๊ะมีผ้าไหมสีขาวกองอยู่และบนผ้าไหมสีขาวนั้นมีมีดแวววาวกฎสยามีไว้เพื่อโชคส่วนมีดมีไว้สำหรับตัดลิ้น ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพอลอบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเตาหลอมโกเมนศักดิ์สิทธิ์เป็นเตาปรุงยาระดับแปดซึ่งสามารถปรับแต่งยาอายุวัฒนะพิเศษระดับแปดได้ ดังนั้นจึงเป็นหนึ่งในเตาปรุงยาที่ดีที่สุดกูชีจิ๋วถ้าคุณชนะเตาปรุงยานี้จะเป็นของคุณฉันจะแกะสลักชื่อของคุณบนตัวมันเองเพื่อไม่ให้ใครมาขโมยไปจากคุณได้เมื่อคุณตายเตาเล่นแร่แปรธาตุนี้จะถูกบดขยี้และฝังไว้พร้อมกับคุณแต่ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ใครก็ตามที่มีมันถือว่าเป็นขโมยฉันเองจะช่วยคุณเองเอาคืนมาลงโทษคนขโมย ในทางกลับกันถ้าเจ้าแพ้ข้าจะตัดลิ้นเจ้าและทำให้แน่ใจว่าเจ้าจะกลายเป็นนางสนมขององค์ชายสิบสองและจะไม่ได้รับการยกสถานะเป็นภรรยาเสียงของเทียนจี้เย่ดังขึ้นในห้องโถงราวกับสายลมเย็นๆในฤดูใบไม้ผลิเขากวาดตามองผ่านผู้คนคุณเข้าใจฉันไหมใบหน้าของกู่ชีชีซีดเล็กน้อยเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นเตาหลอมโกเมนศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้เหตุผลหลักที่เธอออกมาจากกลุ่มและเข้าใกล้หลงชูมากขึ้นก็เพื่อให้ได้เตาปรุงยานี้มาเธอยังไม่ได้ระบุโอกาสที่หลงชูจะมอบเตาปรุงยาให้เธอเป็นของขวัญตอนนี้กลายเป็นระ หางวันที่นี่มันคงไม่เป็นไรถ้าเธอชนะแต่ถ้าผลออกมาตรงกันข้ามเธอคงสิ้นหวังไปตลอดกาล เธอมีความคิดที่ว่าเธอจะสามารถเอาเตาปรุงยากลับมาได้แม้ว่ากูชีจิ๋วจะโชคดีพอที่จะชนะก็ตามอย่างไรก็ตามเธอไร้ประโยชน์ดังนั้นจึงไม่สามารถรักษามันให้ปลอดภัยได้เธอรู้สึกสำนึกผิดอายุบ้างแต่เมื่อเธอเห็นกูชีจิ๋วดูมั่นใจมากเธอก็ยิ่งรู้สึกมากขึ้นแต่อนิจจาเธอไม่มีโอกาสที่จะหันหลังกลับนอกจากนี้มันยุติธรรมและเหลี่ยมจัดจริงๆเธอไม่สามารถพูดอะไรได้อีกนอกจากกัดฟันและตอบว่าเข้าใจแล้วส่วนที่เหลือก็ไม่มีใครคัดค้านเช่นกันเทียนจี้เย่แต่นิ้วของเขาบนโต๊ะเสียงเคาะฟังดูดีเหมือนกับการแอร์ แต่ที่หัวใจของคนจากนั้นเขาก็พูดว่ากูชีจิ๋วคุณสามารถเริ่มบอกเหตุผลของคุณกับเราได้ เวทีใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนแต่มันเงียบมากคุณจะได้ยินแม้กระทั่งเข็มหมุดตกทุกคนมุ่งเน้นไปที่กูชีจิ๋วและต้องการฟังคำอธิบายที่เธอสามารถคิดได้ แม้ว่าทุกสายตาจะจับจ้องไปที่กูชีจิ๋วแต่เธอก็เย็นชาสงบและเก็บตัวจากนั้นในที่สุดเธอก็พูดขึ้นว่าผู้ปกครองเทียนเหวินมีสิทธิ์ชื่อกูซีซีหรือไม่ซูมิชิไม่ได้คาดหวังว่าคำถามแรกที่กูชีจิ๋วถามจะถูกส่งตรงไปที่เขาในขณะที่เขามีความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับโลกเขารู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงพยักหน้าทันทีใช่กูชีชีคือศิษย์ของเทียนเหวินซึ่งเอ เป็นศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดของนักบุญเทียนเหวิน กูชีจิ๋วพยักหน้าและพูดต่อเนื่องจากเธอเป็นศิษย์ของนักบุญเธอย่อมรู้พฤติกรรมและทัศนคติของเจ้านายของเธออย่างชัดเจนใช่ไหมและเธอควรปกป้องภาพลักษณ์ของเจ้านายของเธอด้วยใช่ไหมสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงและผู้ชมต่างก็พยักหน้ากูชีชีอดไม่ได้ที่จะคำรามฉันรู้ดีเกี่ยวกับพฤติกรรมและทัศนคติของเจ้านายของฉันฉันยังภักดีต่อเจ้านายของฉันและไม่ยอมให้ใครมาทำให้เขาเสียชื่อเสียงคุณกำลังพยายามจะพูดอะไรกูชีจิ๋วยิ้มเยาะคุณแน่ใจหรือว่าคุณรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของอาจารย์ของคุณเอาละให้ฉะ อันถามคุณแล้วมีผู้ป่วยกี่คนที่เขารักษาหายในปีที่ผ่านมาและอะไรคือตัวตนของคนเหล่านี้ กูชีชีตกตะลึงเธอไม่ได้คำนวณจำนวนทั้งหมดจริงๆเนื่องจากเธอกลายเป็นศิษย์ค่อนข้างช้าอย่างไรก็ตามเธอไม่ต้องการยอมรับว่าดังนั้นเธอแอบสูดลมหายใจและตอบว่าฉันรู้คำตอบอย่างแน่นอนและเจ้านายของฉันไม่ได้ดูแลคนไข้ง่ายๆเพียงวันก่อนเจ้าชายแห่งอาณาจักรหาวเยเว่ที่ป่วยหนักไม่สามารถแม้แต่จะเชิญฉันอาจารย์ให้ไปดูเขา ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะค่ะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเข้าประเด็นหลักกูชีจิ๋วขัดจังหวะหยุดไล่ตามปลาเฮอริงแดงคุณแค่ต้องตอบคำถามสองข้อของฉันกูชีชีหน้าแดงเล็กน้อยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอาจารย์ของฉันได้รักษาคนทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคนและแน่นอนว่าพวกเขามาจากตำแหน่งทางสังคมที่สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ เลขอะไรกันแน่หนึ่งร้อยสามสิบแปดกูชีชีแอบกัดฟันของเธอและโพล่งออกมาคุณแน่ใจไหมกูชีชีรู้สึกผิดแต่เธอไม่ได้แสดงเธอกลับพูดหย่อ หางภาคภูมิใจว่าแน่นอนไม่ถูกต้อง ผู้ปกครองเทียนหวินเป็นหมอมาแปดสิบแปดปีแล้วเขารักษาผู้ป่วยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบแปดรายโดยไม่คำนึงถึงอัตลักษณ์ตัวอย่างเช่นผู้ปกครองท้องถิ่นและประชาชนทั่วไปแม้ว่าผู้ปกครองเทียนหวินจะไม่ดูแลผู้ป่วยง่ายๆแต่เขาก็คอยดูแลพวกเขาโดยไม่คำนึงถึงตัวตนแต่โดยโชคชะตาเมื่อเขาสนใจเขาไม่สนแม้ว่าคนไข้จะเป็นขอทานก็ตามในช่วงไม่กี่ปีมานี้เขารักษาคนขายดอกไม้ได้หกคนคนเดินเรือสิบแปดคนขอทานสองคนและพ่อค้ารายย่อยอีกหกสิบสี่คนและลูกหาบกูชีจิ๋วหยุดชั่วขณะก่อนที่จะพูดต่อนักฆ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนผู้ปกครองสิบคนและผู้อาวุโสจากเผ่าต่าง หาเจ้าหน้าที่ของรัฐยี่สิบเจ็ดคนเจ้าชายและญาติกูชีจิ๋วรายงานตัวเลขด้วยเสียงที่ชัดเจน ผู้คนตกตะลึงแต่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นถูกต้องหรือไม่กูชีชีโต้กลับไร้สาระคุณคนที่ไม่เคยออกไปไหนรู้เรื่องเจ้านายของฉันได้อย่างไรทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระกูชีจิ๋วเพิกเฉยต่อเธอและกล่าวว่าฉันคิดว่าซูมิชิรัฐมนตรีเป่ยสามารถพิสูจน์คำพูดก่อนหน้านี้ของฉันได้ดังนั้นทุกคนจึงมุ่งความสนใจไปที่ซูมิชิผู้ดูแลข้อมูลทั้งหมดของโลกจัดกรพัฒน์รัฐถามโดยปราศจากความกังวลใจอีกต่อไปรัฐมนตรีเป่ยอ้ายคำกล่าวของเธอถูกต้องหรือไม่ซูมิชิตกตะลึงเพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนองค์ ข้าชายสี่หลงชูและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ต้องการให้องค์ชายสี่ต้องพ่ายแพ้ ขณะที่เขาต้องการจะพูดเทียนจี้เว่ซึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งเกียรติยศก็สั่งว่าทุกคนต้องพูดความจริงถ้าฉันพบว่าใครโกหกฉันจะฆ่าเขาด้วยมือของฉันเองเหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากของรัฐมนตรีเป่ยและด้วยความมุ่งมั่นเขาตอบว่าตามข้อมูลที่ฉันมีสิ่งที่นางกู่พูดนั้นถูกต้องผู้คนเปล่งเสียงเหมือนเทน้ำลงในหม้อที่มีน้ำมันเดือดก่อนที่พวกเขาจะมุ่งความสนใจไปที่กูชีชีกูชีชีหน้าแดงและมองไปที่กูชีจิ๋วอย่างไม่น่าเชื่อคุณคุณรู้เรื่องนี้ดีขนาดนี้ได้อย่างไรกูชีจิ๋วเคาะโต๊ะฉันชื่นชม นักบุญเทียนเหวินเขาเป็นไอดอลของฉัน ฉันเป็นผู้เคารพบูชาของเขาไม่จำเป็นต้องพูดฉันจะถามทุกอย่างเกี่ยวกับเขาตรงกันข้ามมิสกูคุณเป็นศิษย์คนโปรดของนักบุญเทียนเวินหรือไม่คุณจะไม่รู้ทั้งหมดเกี่ยวกับอาจารย์ของคุณได้อย่างไร ดังนั้นทำไมฉันไม่ควรสงสัยในตัวตนของเธอในฐานะนักบุญเทียนเวินหินภาไม่สามารถช่วยได้นอกจากส่งข้อความไปยังจิตใจของเธอเฮ้ ฉันเป็นคนบอกข้อมูลทั้งหมดนี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเลยกูชีจิ๋วเพิกเฉยต่อมันเธอแค่หมุนและถูสร้อยข้อมือที่ข้อมือด้วยนิ้วของเธอเพื่อปลอบประโลม กูชีชีสูดหายใจเข้าลึกๆอย่างลับๆเจ้านายของฉันทำตัวลึกลับและต่ำต้อย นอกจากนี้เขายังไม่แบ่งปันสิ่งที่เขาทำกับลูกศิษย์ของเขา ดังนั้นฉันก็ไม่ควรแปลกแม้ว่าฉันจะไม่รู้เรื่องพวกนี้มากใช่ไหมกูชีจิ๋วเย้ยหยันถ้าคุณใจร้ายและไม่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาจารย์ของคุณไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างแน่นอนที่ไม่ทราบว่ามีคนไข้กี่คนที่เจ้านายของคุณหายเป็นปกติอย่างไรก็ตามไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คุณไม่ไม่รู้แม้กระทั่งพฤติกรรมของนายเวลาดูแลคนไข้หรือไง ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะค่ะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกูชีชีตกตะลึงอะไรนะกูชีชีกล่าวต่อคุณพูดในคฤหาสน์ของนายพลว่าไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับการปฏิบัติจากเจ้านายของคุณกล่าวอีกในหนึ่งคุณหมายความว่าสถานะทางสังคมของฉันต่ำและไม่สมควรได้รับการเยียวยาจากนักบุญเทียนเหวินสิ่งที่คุณพูดเหมือนว่าเขาเป็นทหารรับจ้างที่ชอบประจบประแจงผู้มีอิทธิพลอันที่จริงนี่คือการทำลายภาพลักษณ์ของนักบุญเทียนเหวินฉันขอถามได้ไหมว่านี่คือสิ่งที่พวกสาวกทำดังนั้นฉันผิดที่สงสัยว่าคุณเป็นของปลอม ผู้คน ทุกคนที่อยู่ๆก็รู้สึกว่าพวกเขาเช่นกันกำลังตั้งคำถามถึงตัวตนของนักบุญคนนี้หลังจากฟังสิ่งที่กูชีจิ๋วพูดแม้แต่หลงชูซึ่งเคยกล่าวถึงกูซีซีในฐานะบุคคลที่มีความสำคัญมากก็ยังถูกโน้มน้าวใจและเริ่มมองเธอในมุมที่ต่างออกไปไม่ใช่ว่าเขาสงสัยตัวตนของกูชีชีในขณะที่เขาแอบตรวจสอบตัวตนของเธอและเขาแน่ใจว่าเธอคือนักบุญท้ายที่สุดหน่วยข่าวกรองของเขาก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์และพวกเขาได้ตรวจสอบกูซีซีอย่างละเอียดแล้วอย่างไรก็ตามเขาสงสัยว่ากูซีซีไม่ใช่คนโปรดของอาจารย์ของเธออย่างที่เธอพูดหรือไม่ มิฉะนั้นเธอคงรู้จักรูปแบบการฝึกแพทย์ของอาจารย์ของเธอ กูซีซีอยู่ในการต่อสู้ที่พ่ายแพ้แต่เธอพยายามที่จะโต้แย้งตัวเองจากมันฉันอุทิศตนให้กับทักษะด้านยาและฉันไม่ชอบที่จะสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจของคอนออื่นนอกจากนี้อาจารย์ของฉันยังทำงานอย่างลึกลับด้วยรายละเอียดต่ำและไม่ชอบบอกคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำฉันไม่แปลกถ้าฉันไม่รู้ไม่แปลกเหรอกูชีจิ๋วกล่าวซ้ำอย่างประชดประชันบางทีคุณอาจไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่ก็ไม่ผิดที่คนนอกจะรู้สึกบางอย่างที่แปลกประหลาดใช่ไหมกูซีซีกูชีจิ๋วตรวจดูผู้ชมคุณคิดว่าข้อสงสัยของฉันผิดหรือไม่ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธสิ่งที่พูดได้แม้แต่กูเทียนชิงและแก๊งของเธอที่อยากจะไม่เห็นด้วยกับเธอมาโดยตลอดดวงตากูเชียนเทียนเป็นประกายและพยักหน้าอย่างต่อเนื่ององค์ความสงสัยของคุณก็ยุติธรรมพอมันไม่ผิดเลยจักรพรรดิกระแอมสิ่งที่มิตกูพูดมีเหตุผลตามที่จักรพรรดิได้กล่าวไว้ส่วนที่เหลือก็สะท้อนคำพูดของจักรพรรดิเช่นกันใบหน้าที่หล่อเหลาของรัฐมนตรีนั้นค่อนข้างไร้ความรู้สึกแต่เขาประกาศว่ากูชีจิ๋ว ชนะคดีแล้วด้วยเหตุผลนี้ใบหน้าของกูชีชีมืดมนเนื่องจากเธอไม่สามารถหักล้างเหตุผลนี้ได้อีกต่อไปเธอจึงคร่ำครวญว่าฉันเป็นศิษย์ของตระกูลเทียนเหวิน หากคุณไม่เชื่อฉันคุณสามารถขอหลักฐานจากตระกูลเทียนเหวินได้รัฐมนตรีเป่ยกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องมีการพิสูจน์ใดๆคุณคือตัวจริงกูชีชีหันไปมองเทียนจี้เย่ว์หลังจากนั้นก็พูดว่าเราไม่ได้คุยกันว่าคุณมีตัวตนจริงหรือไม่แต่ข้อสงสัยของมิสกูสมเหตุสมผลหรือไม่ตอนนี้เธอเพิ่งพิสูจน์ว่าเธอมีเหตุผลใช้ได้ กูชีชีไม่ต้องการโต้เถียงเกี่ยวกับปัญหานี้อีกต่อไปเธอจ้องที่กูชีจิ๋วแม้ว่ามิสกูจะสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของฉันจะสมเหตุสมผลคุณจะพิสูจน์ว่าเธอดูแคลนชื่อเสียงของฉันในด้านการแพทย์ได้อย่างไรฉันคิดว่าพวกคุณทุกคนค่อนข้างยอมรับทักษะทางการแพทย์ของฉันใช่ไหมมันอธิบายได้อย่างไรว่าไร้ประโยชน์ มีแพทย์ของจักรพรรดิที่รู้จักกันดีสองคนอยู่ในเวลานี้และทั้งคู่ก็พยักหน้าทักษะทางการแพทย์ของนักบุญกู่อยู่ในระดับที่น่าประทับใจมาก เธอสามารถได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เป็นอย่างดี กูชีจิ๋วยิ้มเยาะและพูดอย่างเฉยเมยว่าโลกนี้มีคนที่มีชื่อเสียงมากมายซึ่งไม่ดีเท่าที่พวกเขารู้จักฉันไม่สนใจว่าคุณจะมีชื่อเสียงแค่ไหนฉันแค่ระบุข้อเท็จจริงจากสิ่งที่ฉันเห็นนักบุญกู่จับชีพจรของฉันเพื่อตรวจสอบอาการป่วยก่อนหน้านี้และคุณบอกว่าแผ่นแปะบนใบหน้าของฉันเป็นมาแต่กำเนิดฉันพูดถูกไหมกูชีชีตกตะลึงเธอรู้สึกถึงชีพจรของกูชีจิ๋วที่คฤหาสน์ของนายพลส่วนใหญ่เพราะเธอสงสัยในตัวตนของเธอ ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพอลอบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กูชีชีตกตะลึงเธอรู้สึกถึงชีพจรของกูชีจิ๋วที่คฤหาสน์ของนายพลส่วนใหญ่เพราะเธอสงสัยในตัวตนของเธอและต้องการตรวจสอบว่าเธอมีพลังวิญญาณหรือไม่ ดังนั้นเธอแค่ใช้เหตุผลนั้นในการพบเธอและไม่ได้วินิจฉัยเธออย่างจริงจังเธอได้ข้อสรุปอย่างรีบร้อนเมื่อเธอเห็นว่าลักษณะของรอยนั้นคล้ายกับไฝเมื่อเธอได้ยินกูชีจิ๋วพูดถึงเรื่องนี้หัวใจของเธอก็เต้นรัวและเธอก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้าเธออีกครั้งแต่มันก็ยังดูเหมือนปานสำหรับเธอเธอเงยหน้าขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นมาแต่กำเนิดและแผ่นแปะของคุณก็เป็นปาน กูชีจิ๋วยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณรู้ไหมว่าฉันมีแพทนี้ครั้งแรกเมื่อไหร่กูชีชีตกใจมากเพราะกูชีจิ๋วถามคำถามที่เธอไม่รู้คำตอบท้ายที่สุดกูชีชีมีสถานะและยศสูงในขณะที่กูชีจิ๋วเป็นเพียงงอลูกสาวของนายพลและเธอก็เป็นคนไร้ประโยชน์สิ่งที่เธอรู้ก็คือกูชีจิ๋วดูน่ากลัวและไร้ประโยชน์ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงสันนิษฐานตามเหตุผลว่าเธอควรจะมีมันตั้งแต่เกิดทันทีที่เธอตอบ เธอเห็นว่าหลายคนส่ายหัวและมีจำนวนไม่น้อย หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะและเธออธิบายว่าโดยทั่วไปแล้วปานมักมีมาแต่กำเนิดแต่บางส่วนอาจเกิดขึ้นหลังจากคลอดอย่างไรก็ตามปานบางส่วนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเมื่อแรกเกิดและต่อมาจะกลายเป็นสีเข้มขึ้นเธออธิบายอย่างคล่องแคล่วและคอยบอกอกทางออกสำหรับตัวเธอเองแล้วของฉันจัดอยู่ในประเภทไหนกูซีจิ๋วถามข้อวันควรเป็นประเภทที่สองกูชีชีตอบกูชีจิ๋วหัวเราะประเภทที่สองสิ่งที่นักบุญกูพูดคือฉันมีไฟนี้เมื่อฉันเกิดแต่มันสว่างมากและเมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลายเป็นสีเข้มขึ้นจึงปรากฏขอ อึนถูกตังแล้วคุณรู้ไหมว่าไฟนี้กลายเป็นที่สังเกตได้ง่ายโดยคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ กูชีชีกำลังกำกำปั้นของเธอไว้ในแขนเสื้อของเธอขณะที่เธอไม่รู้คำตอบเธออดไม่ได้ที่จะมองไปที่หลงชูด้วยความหวังอันริบหรี่ว่าเขาจะให้คำแนะนำกับเธอได้หลงชูและเธออยู่ในเรือลำเดียวกันเขาบอกใบ้กับเธอด้วยการแสดงสามนิ้วอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาต้องการบอกใบ้กับเธอด้วยวิธีเสียงกำกับแต่รัฐมนตรีและเทียยนจี้เย่วได้สร้างวงกลมที่ป้องกันไม่ให้ใช้คาถาและกังฟูใดๆที่ใช้พลังวิญญาณสามเดือนแล้วกูชีชีตอบกลับจากที่เธอรู้ ปานดังกล่าวมักปรากฏภายในไม่กี่เดือนหลังคลอดหลงชูคนอื่นที่รู้คำตอบ หลงชูอดไม่ได้ที่จะไอออกมาความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่มันปรากฏกับอาการป่วยเป็นอย่างไรยังไงก็ตามแผ่นแปะยังอยู่บนใบหน้าของคุณสามเดือนกับสามปีต่างกันอย่างไรสิ่งที่เขาพูดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้อะไรเลยใบหน้าของกูชีชีมืดลงเล็กน้อยเมื่อเธอรู้ว่าเธอทำผิดพลาดอีกครั้งรอยแดงที่งอกขึ้นมาอย่างกระทันหันหลังจากผ่านไปสามปีมักจะไม่ใช่ปานอีกต่อไปกูชีจิ๋วยิ้มเยาะนางไม่ได้สนใจคนสองงอคนนี้แต่นางหันไปหาแพทย์ของราชวงศ์ผู้มีชื่อเสียงผู้อาวุโสซิงมีความแตกต่างหรือไม่ระหว่างลักษณะของรอยแดงภายในสามปี กับสามเดือน อาวุโสซิงพูดอย่างตรงไปตรงมาและตรงไปตรงมาว่ามีแน่นอนเมื่อมันเกิดขึ้นหลังจากสามขวบมันมักจะเกิดจากปัจจัยหลังคลอดในทางกลับกันเมื่อมันปรากฏขึ้นภายในสามเดือนมันมักจะเป็นไฝดังนั้นจึงเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันมากอย่างไรก็ตามปัจจุบันมิสกูอายุสิบสามปี ดังนั้นจึงไม่มีแพทย์คนใดสามารถระบุได้ว่าเมื่อใดที่เครื่องหมายนั้นปรากฏขึ้นโดยเพียงแค่มองดูเท่านั้นเขาจะต้องสอบถามอย่างละเอียดก่อนที่จะทำการวินิจฉัยอย่างครอบคลุมโอ้ใช่ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากนักบุญกู่ไม่สามารถประมาณเวลาที่มันปรากฏตัวได้ใช่ไหมคุณจะใช้เหตุผลนี้อ้างว่าเธอไร้ประโยชน์ได้อย่างไรหลงชูพูดขึ้น กู่ชีจิ๋วหัวเราะและหยอกล้อเป็นความรู้ทั่วไปสำหรับแพทย์ที่ดีที่จะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ป่วยแต่นักบุญกู่ไม่ได้ถามคำถามเดียวแต่กลับวินิจฉัยทันทีถ้านั่นไม่มีประโยชน์เธอจะเป็นอย่างไรผู้คนในฝูงชน ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพอลอบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าฉันคิดว่าเธอมีความสามารถสูงเป็นพิเศษที่สามารถวินิจฉัยคนได้เพียงแค่จับชีพจรแล้วมองหน้าแต่ผลที่วินิจฉัยออกมานั้นผิดพลาดอย่างร้ายแรง นอกจากนี้หากวิธีการรักษาตั้งแต่กำเนิดและหลังคลอดการวินิจฉัยเหมือนกันคงไม่เป็นไรที่เธอจะไม่ถามอะไร อย่างไรก็ตามวิธีการรักษาสำหรับแต่ละประเภททั้งสองนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงและนักบุญกู่ก็วินิจฉัยไม่ถูกต้องแต่ได้ข้อสรุปว่าแพะสีแดงนี้ไม่สามารถเป็นได้อีกต่อไปถูกกำจัดความประมาทเลินเล่อนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดไม่ใช่หรือกู่ซีซี ใบหน้าขาวราวหิมะของเธอแดงเรื่อเพราะไม่เคยคาดคิดว่าจะถูกจับได้คาหนังคาเขาคุณคุณรู้อะไรไหมฉันไม่ใช่หมอธรรมดาฉันไม่สามารถวินิจฉัยคนได้อย่างแม่นยำด้วยการจับชีพจรและดูใบหน้าโดยไม่ต้องถามเพิ่มเติมนอกจากนี้รอยแดงบนใบหน้าของคุณยังซ่อนอยู่ลึกระหว่างผิวหนังของคุณและกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะพิการแต่กำเนิดหรือหลังคลอดก็รักษาไม่หาย ดังนั้นข้อสรุปของฉันก็ไม่ผิดฉันสนใจผลลัพธ์มากกว่าไม่ใช่กระบวนการเมื่อฉันดูแลคนไข้เธอแย้งด้วยวิธีของเธอออกอย่างไรก็ตามสิ่งที่กู่ซีซีพูดค่อนข้างสมเหตุสมผล ท้ายที่สุดกู่เชียเทียนไม่เพียงแต่พากู่ชีจิ๋วไปหาหมอหลายคนเท่านั้นแต่ราชวงศ์ยังได้ส่งแพทย์ของจักรพรรดิหลังจากที่แพทย์สีแดงขึ้นบนใบหน้าของกู่ชีจิ๋วแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่สามารถรักษาได้ แม้ว่ากู่ซีซีจะวินิจฉัยเธออย่างไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่เธอพูดก็เหมือนกับแพทย์และแพทย์คนอื่นๆดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถอ้างได้ว่าเธอคิดผิดผู้คนมุ่งความสนใจไปที่กู่ชีจิ๋วและต้องการดูว่าเธอจะพูดอะไรกู่ชีจิ๋วสงบนิ่งคุณหมายถึงว่าแพทย์ของฉันไม่สามารถรักษาได้อีกต่อไปใช่คุณถูก แล้วถ้าฉันบอกว่ามันจะหายได้ล่ะกูซีซีเป็นไปได้อย่างไรใครบอกคุณอย่างนั้นกูซีซีชี้นิ้วก้อยไปที่ตัวเองฉันเองแน่นอนกูซีซีหัวเราะเบาๆไร้สาระอะไรคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับยาเลยและคุณไม่ใช่หมอธรรมดาคุณจะรู้ได้อย่างไร ฉันไม่รู้เกี่ยวกับยากูชีจิ๋วพูดเบาๆว่างั้นเรามาทดสอบกันถ้าฉันแพ้ฉันจะเสียเงินเดิมพันนี้แต่ถ้าฉันชนะทักษะการรักษาของคุณยังแย่กว่าเด็กคุณจะเป็นอะไรอีกถ้าคุณไม่ได้เป็นเปล่าประโยชน์กูซีซีคนที่เหลือ เด็กสาวที่ไร้ประโยชน์และอัปลักษณ์ผู้นี้รู้ทักษะด้านยาหรือไม่และเธอต้องการที่จะท้าทายนักบุญกู่ผู้ชมทั้งหมดตื่นเต้นถ้ากูชีจิ๋วพูดเช่นนั้นในตอนแรกจะไม่มีใครเชื่อเธอและคิดว่าเธอกำลังพูดเรื่องไร้สาระและโอ้อวดอย่างไร้จุดหมาย อย่างไรก็ตามหลังจากการแข่งขันระหว่างทั้งสองคนจู่ๆผู้คนก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแม้ว่าสาวน้อยคนนี้จะรู้เรื่องยาอยู่บ้างก็ตามทุกคนเบิกตากว้างแม้แต่จักรพรรดิก็ยังตื่นเต้นและลุกขึ้นยืนดวงตาของเขาจ้องมองตรงไปที่ใบหน้าของกูชีจิ๋ว จากการแสดงของกูชีจิ๋วก่อนหน้านี้เขาเห็นได้ว่าเธอรู้ทักษะการรักษาบางอย่างแต่เขาสงสัยว่าทักษะการรักษาของเธอจะดีกว่านักบุญกู่หรือไม่แม้ว่าเธอจะเก่งกว่ากูชีชีประมาณครึ่งหนึ่งแต่แทนที่จะดีกว่าเธอเป็นหมอที่เก่งอยู่แล้วและสามารถผ่านการรับรองเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้ว มีหมอเก่งๆไม่กี่คนในโลกนี้และยิ่งหายากที่จะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่รอบๆตัวหากทักษะการรักษาของกูชีจิ๋วสูงนั่นจะเป็นพรแก่อาณาจักรเฟยหมิงแน่นอนเธอจะไม่ถือว่าไร้ประโยชน์อีกต่อไปแต่เป็นสมบัติแทน ไม่เพียงแต่ดวงตาของจักรพรรดิจะสว่างไสวเจ้าหน้าที่ของศาลก็จ้องมองที่กูชีจิ๋วด้วยดวงตาที่เปล่งประกายและต้องการดูการแสดงของเธอในที่สุดหลงเจียหลัวก็พูดขึ้นว่าปรมาจารย์สวรรค์ ท่านพ่อท่านยอมให้พวกเขาแข่งขันหรือไม่ จักรพรรดิเห็นด้วยอย่างเอร็ดอร่อยและประกาศทันทีว่าการแข่งขันควรจะเป็นอย่างแน่นอนเพื่อระบุว่าใครคือผู้มีพรสวรรค์ที่แท้จริงฉันเห็นด้วย